การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีทุ่งนาเขียวขจีล้อมรอบ มีผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ ชื่อไอ้มั่นกับนางธรรม สองคนนี้ไม่ได้ยากจน ไม่ได้อดอยาก ข้าวในยุ้งมีพอ ควายในคอกก็มี สวนผักหลังบ้านก็เขียวสด แต่ถ้าพูดถึงชื่อไอ้มั่นกับนางคำเมื่อไหร่ ชาวบ้านจะถอนหายใจพร้อมกัน เพราะทั้งคู่มีชื่อเสียงเรื่องความขี้เหนียว ขี้เหนียวชนิดที่ใครก็รู้ว่า อย่าไปหวังน้ำใจจากบ้านนี้ บ้านของไอ้มั่นกับนางคำเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุน กว้างขวางสะอาดเรียบร้อย แต่กลับเงียบเหงา ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงคนมานั่งคุย ไม่มีเด็กๆ มาวิ่งเล่นเหมือนบ้านอื่น เพราะไม่มีใครอยากแวะมา เรื่องกินสำหรับสองผัวเมียเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ข้าวหนึ่งหม้อต้องคำนวณว่าจะกินได้กี่มื้อ กับข้าวหนึ่งอย่างต้องกินซ้ำจนหมดเกลี้ยง ถ้าใครตักมากกว่าอีกฝ่าย จะถูกจำไปทั้งวัน บางครั้งนางคำยังเอาช้อนมาเกลี่ยกับข้าวให้เท่ากันเป๊ะๆ กลัวว่าตัวเองหรือผัวจะเสียเปรียบ ถ้ามีแขกเดินผ่านหน้าบ้าน นางคำจะรีบชะโงกดู ถ้าเห็นท่าทางเหมือนจะแวะมา ก็จะรีบยกหม้อแกงไปซ่อนไว้ใต้เตา หรือไม่ก็เอาไปฝากบ้านข้างๆ แล้วทำหน้าเหนื่อยๆ บอกแขกว่า วันนี้ไม่มีอะไร กินข้าวเปล่าๆ กันเด้อ แขกบางคนรู้สึกอึดอัด ก็นั่งคุยแป๊บเดียวแล้วกลับ พอแขกพ้นรั้ว นางคำก็รีบเอากับข้าวที่ซ่อนไว้กลับมากินต่ออย่างโล่งใจ การยืมของในหมู่บ้านเป็นเรื่องปกติ ใครขาดข้าว ขาดเกลือ ขาดฟืน ก็มักจะช่วยกัน แต่ถ้าเป็นบ้านอ้ายมั่น ไม่มีคำว่ายืมง่ายๆ ขอยืมข้าวสารหนึ่งขัน ต้องตอบให้ได้ว่าจะคืนวันไหน คืนเป็นข้าวใหม่หรือข้าวเก่า ขอยืมเกลือยังต้องถูกจดจำไว้ในใจ ถ้าคืนช้าเพียงวันเดียว ชื่อของคนนั้นจะถูกอ้ายมั่นเอาไปพูดซ้ำจนทั่วหมู่บ้าน งานบุญ งานศพ งานแต่ง บ้านอื่นจะช่วยกันทั้งแรงทั้งของ แต่บ้านอ้ายมั่นกับนางคำมักจะหายเงียบ อ้างป่วยบ้าง ไม่ว่างบ้าง ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆ ก็จะเอาของไปนิดเดียว นิดจนคนรับยังอายแทน แต่พอถึงเวลากินรวมกลับกินเก่งกว่าคนอื่นจนหลายคนส่ายหัว สองผัวเมียมีลูกชายหนึ่งคน ชื่อว่าน้อย น้อยเป็นเด็กนิสัยดี ขยันช่วยงานบ้านทุกอย่าง แต่โตมากับความขาด ไม่ใช่ขาดข้าว แต่ขาดความอบอุ่น เสื้อผ้าต้องใส่ซ้ำจนขาดแล้วปะ รองเท้าเก่าก็ใช้ต่อ ทั้งที่พ่อแม่มีเงินพอจะซื้อใหม่ได้ แต่มักจะพูดว่ายังใช้ได้อยู่ อย่าเปลือง น้อยเห็นเพื่อนกินขนมก็ได้แต่มอง แม่จะบอกว่ากินข้าวบ้านเราอิ่มกว่า โตขึ้นมาปีหนึ่งเกิดฝนแล้งหนัก นาหลายบ้านเสียหาย ข้าวไม่พอ ชาวบ้านเริ่มเดือดร้อน มาขอซื้อข้าวจากอ้ายมั่น อ้ายมั่นเห็นโอกาส ตั้งราคาสูง ไม่ยอมลดแม้แต่นิดเดียว พูดคำเดียวว่า ของมีค่าต้องแลกด้วยของมีค่า คืนนั้นอ้ายมั่นนอนหลับสบาย แต่ไม่รู้เลยว่ากำลังตัดขาดตัวเองจากน้ำใจคนทั้งหมู่บ้าน คืนหนึ่งพายุเข้า ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงใกล้ยุ้งข้าว ไฟลุกพรึบขึ้นมา ลามเร็วเหมือนความโลภที่สะสมมานาน อ้ายมั่นกับนางคำตื่นตกใจ วิ่งร้องขอความช่วยเหลือ เคาะบ้านนั้นบ้านนี้ เสียงร้องดังไปทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครออกมา ไม่ใช่เพราะไม่มีคนอยู่ แต่เพราะไม่มีใครอยากช่วย เช้าอีกวันยุ้งข้าวที่เคยแน่นเต็นเหลือแต่เถ้าถ่าน อ้ายมั่นนั่งนิ่งเหมือนคนหมดแรง นางคำร้องไห้จนเสียงแหบ น้อยลูกชายเดินมานั่งข้างๆ พูดเพียงว่า บ่เป็นหยังเด้อพ่อแม่ ยังมีมือยังมีแรง เฮาเริ่มใหม่ได้ คำพูดนั้นทำให้อ้ายมั่นกับนางคำรู้สึกเจ็บลึกกว่าคำด่าใดๆ ตั้งแต่นั้นมาสองผัวเมียเริ่มเข้าใจว่า ของที่เก็บไว้กินคนเดียว วันหนึ่งก็หมดไป แต่ของที่แบ่งให้คนอื่น วันหนึ่งจะย้อนกลับมา ความขี้เหนียวไม่เคยทำให้ใครรวย มีแต่ทำให้โดดเดี่ยว และวันที่เราล้ม น้ำใจคนอื่นจะเป็นสิ่งเดียวที่พยุงเราไว้ได้ แต่เรื่องของอ้ายมั่นกับนางคำไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะความเข้าใจที่เกิดขึ้นไม่ได้เปลี่ยนคนได้ในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลา ใช้ความเงียบ และใช้วันที่ไม่มีใครมาช่วย หลังไฟไหม้ยุ้งข้าว หลายวันแรกบ้านอ้ายมั่นกับนางคำแทบไม่มีกลิ่นควันอาหาร ไม่ใช่เพราะไม่มีฟืน แต่เพราะไม่มีอะไรจะต้ม อ้ายมั่นตื่นเช้าเดินวนรอบบ้านเหมือนเคย แต่รอบนี้ไม่มีอะไรให้ตรวจ ไม่มีอะไรให้นับว่าจะหาย นางคำเอาหม้อใบเดิมมาล้าง ล้างแล้วล้างอีก เหมือนอยากลบกลิ่นความโลภที่เคยฝังอยู่ในนั้น แต่ยิ่งล้างใจก็ยิ่งหนัก น้อยยังคงตื่นแต่เช้าออกไปช่วยคนโน้นคนนี้ ไม่เคยพูดว่าหิว ไม่เคยพูดว่าเหนื่อย เขาเหมือนคนที่เข้าใจโลกเร็วกว่าพ่อแม่ เพราะโตมากับคำว่าพอแล้วทั้งที่ยังไม่พอ บางวันมีคนให้ข้าว บางวันมีคนให้ฟืน แต่ก็เป็นเพราะน้อย ไม่ใช่เพราะอ้ายมั่นกับนางคำ อ้ายมั่นรู้ นางคำก็รู้ และความรู้นั้นมันกัดกินใจเงียบๆ ทุกคืน คืนหนึ่งฝนตกปรอยๆ นางคำนั่งเย็บเสื้อผ้าเก่า เข็มทิ่มมือจนเลือดซึม แต่เธอไม่ร้อง เพราะความเจ็บแบบนี้เทียบไม่ได้กับความเจ็บในใจ นางคำพูดแผ่วๆ ว่า ถ้าวันนั้น แต่ไม่ได้พูดต่อ อ้ายมั่นไม่ตอบ เพราะเขารู้ดีว่าคำว่าถ้าวันนั้นไม่มีทางย้อนกลับ
หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิต ข้าวเริ่มขึ้น นาเริ่มเขียว แต่บ้านอ้ายมั่นยังเป็นบ้านที่คนเดินผ่านแล้วเงียบ จนวันหนึ่งมีเด็กในหมู่บ้านวิ่งมาล้มหน้าบ้าน เข่าถลอกร้องไห้เสียงดัง นางคำยืนมองจากในบ้าน มือกำชายผ้าถุงแน่น ในหัวมีแต่ความลังเลเหมือนวันที่เคยชะโงกดูแขก แต่ครั้งนี้เธอเดินออกมา พาเด็กเข้าบ้าน ล้างแผล เอาข้าวให้กิน เด็กกินเงียบๆ ก่อนจะพูดว่า ขอบคุณเด้อ คำสั้นๆ คำนั้นทำให้นางคำนั่งนิ่งเหมือนหัวใจถูกเขย่าเบาๆ จากวันนั้นมีเด็กมาบ้านอ้ายมั่นบ้าง ไม่มาก ไม่บ่อย แต่อ้ายมั่นเริ่มไปช่วยงานวัด ไปช่วยขุดร่องน้ำ ไม่เคยขออะไรตอบแทน ไม่เคยพูดเรื่องเก่า ไม่เคยอธิบาย บางคนยังไม่ลืม บางคนยังไม่ไว้ใจ แต่ก็เริ่มไม่เมินหน้า น้อยโตขึ้นออกไปทำงานนอกหมู่บ้าน ก่อนจะกลับมาพร้อมเมียและลูก เขาสร้างบ้านเล็กๆ ข้างบ้านพ่อแม่ ไม่ใหญ่ ไม่หรู แต่มีเสียงหัวเราะ หลานๆ วิ่งเล่นใต้ถุน เสียงนั้นเป็นเสียงที่บ้านอ้ายมั่นไม่เคยมีมาก่อน อ้ายมั่นนั่งมอง บางครั้งก็ยิ้ม บางครั้งก็น้ำตาคลอ เขาเคยคิดว่าของเยอะๆ จะทำให้บ้านมั่นคง แต่วันนี้เขาเข้าใจแล้วว่า คนต่างหากที่ทำให้บ้านมีชีวิต นางคำเริ่มทำกับข้าวเผื่อ ไม่ใช่เพราะกลัวแขก แต่เพราะเผื่อจะมีคนแวะมา บางวันมี บางวันไม่มี แต่เธอก็ไม่เสียใจ เพราะรู้แล้วว่าของที่แบ่งไม่เคยหายไปเปล่า เมื่ออ้ายมั่นแก่ตัวเดินไม่ถนัด มีคนในหมู่บ้านแวะมาช่วยพาไปหาหมอ ไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะเห็นปัจจุบัน คืนหนึ่ง อ้ายมั่นพูดกับน้อยเบาๆ ว่า พ่อบ่ได้รวยเพราะมีข้าวหลาย แต่พ่อรวยเพราะมีคนมานั่งข้างๆ ตอนแก่ น้อยไม่ตอบ แค่ยิ้ม เหมือนวันนั้นที่เคยนั่งข้างยุ้งข้าวไหม้ และเรื่องนี้จึงถูกเล่าต่อกันไปในหมู่บ้าน ไม่ใช่ในฐานะเรื่องคนขี้เหนียว แต่เป็นเรื่องของคนที่เรียนรู้ช้า แต่ยังทันก่อนหมดลมหายใจ